วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปกินกุ้งอบซอสเจ้าเด็ดที่จังหวัดราชบุรีกันค่ะ ร้านนี้แพรกินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยทานมาเป็นสิบสิบปีแล้ว และร้านนี้นะคะมีชื่อว่ากุ้งอบชูชกยิ้ม วันนี้แพรมาที่สาขาโพหักอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรี อันนี้จะเป็นเล่มเมนูของที่ร้านนะคะ เมนูข้างในก็จะมีเมนูกุ้งเยอะมาก มีปลากระพงปลาทับทิมด้วยค่ะ แต่เมนูที่ห้ามพลาดก็คือกุ้งอบซอส และจากที่กินมานะคะ กุ้งเขาสดทุกตัวค่ะ เพราะเขาจะใช้เป็นกุ้งเป็นๆ เอามาน็อกแล้วก็ผ่าหลังจากนั้นก็เอาไปหมักกับน้ำซอสแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเอากุ้งใส่ลงไปในกระทะที่มีน้ำมันแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นการอบค่อยๆให้ซอสมันซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งทำให้รสชาติคือเข้าเนื้อมากค่ะทุกคน และอีกจุดที่ชอบนะคะ ที่ร้านเขาจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ คอยเติมใหม่อยู่เรื่อยๆเลย และก่อนที่กุ้งจะมาเสิร์ฟนะคะ เขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ รสชาติมีความหวานนำ มีรสชาติเผ็ดกินคู่กับกุ้งอบซอสคือดีงามมากค่ะ และจานนี้นะคะก็คือกุ้งอบซอสไซส์ใหญ่ที่เราสั่ง วันนี้โลละหกร้อยห้าสิบนะคะ ตอนจับคือซอสติดมือ ส่วนแกะออกมาคือได้หัวมันเยิ้มๆแบบนี้เลย ทุกคนสามารถใช้มือเปล่าจับกุ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าที่ร้านเขาจะมีอ่างล้างมือให้ค่ะ ไม่ต้องกลัวมือเลอะ พอแกะกุ้งเสร็จนะคะ ก็จุ่มลงไปในน้ำจิ้มแบบนี้เลยค่ะ เนื้อกุ้งคือหวานกรอบเด้งอร่อยมาก และน้ำน้ำในจานนี้ก็คือน้ำมันกุ้งที่ผสมกับซอสนะคะ สามารถเอาเนื้อกุ้งไปแตะแบบนี้ได้ก่อนจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็กินคู่กับข้าวสวย ตัวซอสเขาจะไม่เค็มมากนะคะ มีความนัวๆตัดกับน้ำจิ้มคือกำลังดี ส่วนอันนี้นะคะ เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นเห็ดหอม ตัวเส้นวุ้นเส้นนะคะ คือเหนียวนุ่มให้มาปริมาณค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใส่กุ้งตัวใหญ่ๆมาแบบนี้เลย ส่วนจานนี้นะคะ เป็นกะเพราเนื้อกุ้งล้วนค่ะ ตัวนี้แพรแนะนำให้กินคู่กับข้าวสวยนะคะ จะกำลังดีเลย ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มไปลองกินกันดูนะคะ